สวัสดีค่ะ เซลล์แหม่มอีซูซุนะคะ อยู่สาขาสวรรคโลกค่ะวันนี้นะคะแหม่มก็จะมาแนะนำรถรุ่นขายดีนะคะรุ่นนี้นะคะ Space Cab นะคะ หนึ่งจุดเก้า S นะคะ เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะ รุ่นนี้นะคะจะมีทั้งหมดอยู่สองสีนะคะ สีแรกนะคะก็จะเป็นสีขาวแล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีบรอนซ์นะคะอ่าวันนี้นะคะก็จะมีอ่าโปรนะคะของ Space Cab S รุ่นนี้นะคะมานำเสนอนะคะค่ะแม็กชุดนี้ของเรานะคะ ที อี สามเจ็ด แม็กสีน้ำตาลลายนี้นะคะ ที่เราจัดโปรอยู่นะคะ ก็จะมาพร้อมชุดแต่งนะคะดุมน็อตนะคะล้อหน้านะคะ พร้อมครอบดิสเบรกของเรานะคะ สามารถเลือกสีได้นะคะ มีสีที่ลูกค้าชอบหลายสีทีเดียวนะคะสำหรับ Isuzu Expo โปรแรงจองเลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจ Space Cab หนึ่งจุดเก้า S คันนี้นะคะพร้อมแม็กซิ่งจัดทรงแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจใช้เงินเพียง สี่พัน กว่าบาทรับรถนะคะ และในจองในเดือนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ กันยายนนี้นะคะ เราก็จะมีลุ้นของรางวัลคือตู้เย็นจำนวน สอง รางวัลนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจโปรโมชั่นนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อมาทางรายละเอียดด้านล่างนี้เลยค่ะ ค่ะวันนี้แหม่มขอไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจอีซูซุสาขาสวรรคโลกด้วยนะคะ บ๊ายบาย